สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ FIFA 23 Player Career Mode เช่นเคยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ น่าจะประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ครับเรามาสานต่อกันเลยกับเจ้าหนูฟีเดลเรียนโดนะครับ ครับเรามาดูตารางคะแนนณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้แข่งไปแล้ว 1 นัดนะครับ ซึ่งเซบีย่าอยู่หลังท้ายนะครับ เนื่องจากเราแพ้เรอัลมาดริดมา 5-0 ครับ โอ้โห เละเละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจ่าฝูงก็น่าจะไม่พลาดนะครับเรอัลมาดริดนะครับ อันดับ 1 นะครับ ลูกได้เสียเยอะกว่าแอตเลติโกมาดริดอยู่ 3 ลูกนะครับรองลงมาเป็นแอตมาดริดนะครับรองลงมาเป็นบาร์เซโลนาแล้วก็บียาร์เรอัลนะครับ ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาลุยกันเลยครับสำหรับ part นี้เซบีย่าจะเจอกับลาโยนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงตามนี้แล้วผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลย
Hello everyone, I don't mind admitting this is one of my favourite cities anywhere in the world. Seville, we're close to the Santiago. It's Sevilla, and they take on Rayo Vallecano.
Thanks, Derek. Well, it wasn't a great start.
Corner kick played in. And so the start is a good start. An early corner.
Here's another look at it. The box couldn't do any better. It
Mario Hernandez.
Frustration that one.
Might take the lead.
ครับจบเกมนะครับเซบีย่าชนะ ลาโย2-1นะครับ ฟิเดลเรียนโดเนี่ยโดนเปลี่ยนในนาทีที่ 78 นะครับ โดยลาเมล่าลงมาแทนนะฮะ แล้วก็นัดนี้เรียนโดทำประตูได้ด้วยนะครับ ครับลาลิก้านัดต่อไปนะครับ เราจะออกไปเยือน เอสปันยอนนะครับณสนาม RCDE Stadium นะครับจะเป็นผู้เล่นตัวจริงตามนี้นะครับผม เป็นนัดที่ 3 นะครับ สำหรับลาลิก้า ครับเรนโดลงสนามนะครับผม มาครับ เรนโดได้เรนโดจะจ่ายออกข้างติดโอ้โหโดนบล็อกไว้ก่อนครับจะจ่ายให้ อาคุณย่า ตอนนี้ เอปันยอนจะสวน โอ้จ่ายเข้ากลางมาด้วยโจเซลูยังไง เอา เฟอร์นโดได้บอลจ่ายมาที่โอกัมโปส ไหลมาที่ลาฟามี เรนโด ล็อกหลบเรนโดลองยิงดูลูกนี้ ปาเลโค ปัดออกไปได้ครับ มาครับเป็นจังหวะ corner ครับโดยปาโบโกเมส โยดมาเสาแรก โดนโคสกัดไว้ เจ้าแดนไม่ได้ เข้าที่โอคัมโปสเรียบร้อยครับ ได้ยิงจ่อๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโดยโอคัมโปสครับ ดูอีกทีครับเขามงสกัดไม่ดีครับจ่ายมาเหมือนจับไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วก็ได้จบสกอร์ครับโดยโอคัมโปสครับมาเจ้านี้เรนโดแย่งบอลได้ เรนโดจ่ายให้ ลาฟาเมีย ล็อกหลบลาฟาเมียยิงไกลอู้ชนเสา โอ้โห เอาครับเจ้านี้เอฟานยอนได้สวนโอ้โหโจเซลูได้เลี้ยงขึ้นมาโจเซลูมองหาเพื่อน จ่ายได้ไหมติด จะยิงทีโอ้โหติด บูโน่ต้องปัดทิ้งไปครับ เจ้านี้ corner ครับโดยดาเดอร์เปิดเข้ามา อาคุญญา โมโหมายังไม่ พ้นขีดอันตรายครับยังไง มาครับมาที่จอร์แดน เล่นง่ายๆกับปาโปโกเมส เรนโดจ่ายเข้ามาโอ้โหแทงสวย ให้ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่คืนมาที่ลาฟาเมียกระชากมายิงลูกนี้อู้ชนเสาอีกแล้วซ้ำโอ้โห เจซุสนาบาสยิงด้วยซ้ายครับออก ข้างมาเลยครับเหมือนไปไม่ค่อยดีครับปลิ้น ออกหลังไปเลย ยังไงออกขวาเปล่า เจซุสนาบาสเติมแล้วหยอดมาให้เจซุสนาบาส ลาฟามีจ่ายมาที่เลนโดยิงโอ้โห โดนเซฟไปอีกครับ ปาเลโคจะเหนียวไปไหน อีกครั้งครับเปิดมาเสาแรกโดนเคลียร์มาที่เลนโดคืนก่อน อากุญญาจ่ายมา เลนโดไม่มีช่องครับคืนก่อนอากุญญามาที่โอกัมโปสมาที่เลนโดยิงเรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ลูกที่สอง ดูอีกทีครับ ค่อยๆ ทำ เกม ตรงหน้าประตูครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับ ปาเลโคนี่คิดว่าแน่ครับไม่รอดครับลูกนี้ จังหวะนี้ได้ทุ่มมา ตกส้นขึ้นมาก่อน จังหวะนี้เลนโดยิง โอ้โหผมกดปุ่มผิดครับไปดันกดปุ่ม skip ไม่ได้ดูท่าดีใจเลยครับกับ replay ทำไรครับ ต่อส้นก่อน จ่ายเข้ากลางมาโดยปาปูโกเมสปาปูโกเมสจ่ายเข้ากลางไปทีนึงโดยโอกัมโปเรียบร้อยครับไหลเลยครับ 4-0 ไหลเลยครับพอทีม เริ่มจูนกันติดครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวครับเอาลาฟาเมียออกครับแล้วก็เอา เอนิซิลี่ลงมาครับ โอ้โหเลนโดยิงลูกนี้โอ้โห แฮตทริกก่อนเลยครับเลนโด เลนโดแฮตทริกครับโอ้โหจ่ายสวยมากครับโอกัมโปส อย่างนี้ต้องนัด เพื่อนเลี้ยงข้าวแล้วครับ แปรด้วยซ้ายครับ เหมือนจะยิงไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเสียบมุมครับ จ่ายให้โอกัมโปสยิงไม่ได้ครับโอ้โห จะให้โอกัมโปสแฮตทริกครับไม่ได้ครับ มาแล้วครับออสการ์กิวออสการ์กิวเลี้ยงขึ้นมาจี้จี้จี้ยังไงยิงติดบรูโน่ครับ เฟรนโดมาที่โอคัมโปส จะจ่ายย้อนหลังมาหน่อยยังได้อยู่ เอนิซิลี่ มาที่โอคัมโปสโอคัมโปสยกข้ามมาให้ที่เลนโดเลนโดยังไงเลนโดพลิกพลิกพลิกเลนโดจ่ายยัดเข้ามาเอนิซิลี่จับบอล ลั่นไปหน่อยครับ เจซุสโคโรนา เห็นช่องแล้วโยกมาให้ที่ปาปูโกเมสมง แล้วก็อะไร เอาโดนเปลี่ยนตัวครับ เอา เลนโดไปพักครับจะส่งเอลิกอเมล่าลงมาครับ เรตติ้งของเราค่อนข้างจะดีนะครับยิงได้3ประตูครับ จบเกมครับ ถล่มเอสปันยอนไป 5-0 นะครับ โดยเลียนโดแฮตทริกนะครับนัดนี้ ครับเรามาดูข่าวสารกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปเล่นนัดต่อไปนะครับ เลียนโดแฮตทริกฮีโร่ไปครับสำหรับนัดที่เจอกับเอสปันยอนนะครับ แล้วก็ทางลาลิก้าได้ประกาศ Team of the Week ประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ ทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยมีคนติดอยู่หลายคนเลยนะครับ มีบรูโน่นะครับผู้รักษาประตูมีอาคุนย่า มีลีกิก มีมาซาวนะครับ แล้วก็มีฟีเดลเรียนโดด้วย โอ้โห ติด Team of the Week ด้วยครับ แล้วก็มีเฟอร์นันโด มีโอกัมโปสติดกันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ลาลิก้านะครับ ประกาศ Play of the Month ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งมีชื่อส่งเข้าประกวดมี 4 รายนะครับ มีโอกัมโปส มีอาคุนย่า มีโมเรโน แล้วก็มีเลอันโดนะครับ ซึ่งผลประกาศออกมาว่าเป็นโมเรโนได้นะครับเราเสียดายเราฟอร์มร้อนช้าไปหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เดือนต่อไปยังมีอยู่ครับ เอาละครับ ลาลิก้านัดต่อไปนะครับ เซบีย่าจะเจอกับยูดีอัลเมเรียนะครับ ชื่ออ่านแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
Hello and welcome to the Estadio Ramon Sanchez Pizjuan, built in the late 1950s and named after the former president of Sevilla. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry.
Who have the greater desire? It could be a cracking game, though.
Can he deliver it with accuracy? And a big moment because the referee is pointing to the spot. Penalty coming up. Can make it 1-0. And he punched them in. There's the decision contested.
ครับเลอันโดโดนเปลี่ยนออกนะครับนาทีที่ 60 เอาเอริกลาเมล่าลงมาแทนนะครับ อุ้ยนัดต่อไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก โอ้โห มาไวจังครับ เอาละครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าครับโอ้โห UCL นัดแรกก็เจอของหนักเลยครับ เราจะรอดไหมเนี่ยแค่ฮาลันก็น่าจะอ่วมอยู่ครับ ยังไงก็ต้องสู้ครับโอเคเราไปลุยกันเลย
Well, we should be in for a night of drama here at the home of Manchester City.
ณ สนามเอติฮัดสเตเดีย มนะครับ
I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
แมน ซิตี้จะเจอกับเซบี ย่าครับ UCL นัดแรกครับ
And what we have for
Both sides
ทั้งสองทีม จำเป็นต้องมีแต้มกลับ
here, and we get an exciting match.
ออกไปนะครับ ซึ่งมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
Fernando.
มาที่เลียนโด เลี้ยงเข้ามาครับเลียนโด ขอปั่นหน่อยโอ้โหตรงตัวเอเดซอนครับ
Walker as fullbacks. Ilkay Gundogan plays with Kevin De Bruyne in
จะให้มาเลสติดครับ
and the lone striker today is Erling
เจ้านี้ ให้เอนิซิลี่ มีที่ครับเจ้านี้
moving the ball forward with purpose.
โอ้โหปาโปโกเมสโดนกุโดกันสกรีนไหมครับไม่ถึง ครับจังหวะนี้ มาเลสให้มาที่ฟิลโฟเดน จ่ายออกข้ามให้ที่ คายวอลเกอร์ เลี้ยงจี้ขึ้นมาวอลเกอร์ยังไง จ่ายไม่ได้คืนมาก่อนมาเลสออกข้ามให้ที่กุนโดกันโดนเดนโดแย่งกลับมาได้เอาละครับจังหวะนี้จะสวน เอซิลี่ให้มาที่เรนโดมีความเร็วครับเร็วกว่า ดีอาร์ตอยู่แล้วครับเรนโด ปั่นเรียบร้อยครับมาแล้วครับ โอ้โห ออกนำเลยก่อนครับจังหวะสวนกลับโดยเรนโดครับ แฟนๆเซบีย่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เอเดซอนบอกโอ้โห ดันสูงก็เรียบร้อยครับ
Well, let's
ดูภาพช้าครับ วิ่งมาครับเรนโด
so quick, and he puts
เปอร์เซ็นต์ค่า XG แค่ 0.35 ครับไม่น้อยเกินไปหรือเปล่า
Every player remembers his first professional start. Memories, memories for you, Stuart.
Well, Derek, it was a long time ago, but I can still remember it so clearly.
ครับ จังหวะนี้ เซบีย่าตัดบอลคาสนามไปแล้วครับ โดยโอกัมโปส
Hopefully, we get a good game today.
ยกข้ามมาให้ที่ ยิงโอ้โหติด
Well, it's great when you can rely on your keeper.
ต่อส้นก่อนครับโดยเรนโด มาที่เฟอร์นันโดให้ปาปุโกเมสจะจ่ายยังไงยิงลูกนี้โอ้โหบอล โอ้โหกองหลังแมนซิตี้ชักลวนครับ เอาละครับ จะ เปิดมุมโดยปาปุโกเมสเปิดมาเสาแรกโดยวอลเกอร์โผล่กลับมา ที่มาซาวให้เฟอร์นันโดยิงเอเดซอนต้องบินเซฟอีกแล้วครับ ครับเปิดเสาแรกมาติดมาเลส เก็บจังหวะ2ได้โดยเฟอร์นันโดให้มาที่ เจซุสนาบัสเปิดข้ามมาให้ที่เลนโดมงเช็ดไปที่โอคัมโปสมง บอลออกหลังไปครับ ฟิลโฟเดนง่ายๆกับเดอบรอยให้ฮาลันใช้ speed ตัวนี้ที่มีอยู่กระชาก ไปออกกระชากไปโอ้โหจะจ่ายให้กับกุโดกันครับ โอ้โหเป็นฮาลันเวอร์ชันไม่ค่อยมั่นใจครับ ข้ามฟากไปแล้วให้ที่โอคัมโปสจะไหลติดอาเก้ ยังไงได้ไหม หัวพันกันอยู่ครับ เป็นฝั่ง ถึงครับ ไหลที่เควินเดอบรอย ยิงติด บอลออก หลังไปครับแมนซิตี้ได้ corner เล่นสั้นกับมาเลส เรียมาเลสยังไง มีพื้นที่จ่ายไหมเล่นง่ายกับกุโดกัน จะยิงครับแต่น้ำหนักเบาไปหน่อยครับ ฟิลโฟเดน แทงให้ฮาลันกระชากจ่ายที่มาเลส ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับแมนซิตี้ ปาโปโกเมสชิงจังหวะตัดบอลได้ไปที่ลาป็อกให้อาเก้เอาเสียบอลอีกแล้วครับ มาแล้วครับโดยเลนโดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2 เม็ดครับ โอ้โห มาแล้วครับเมื่อเขาทำไม่ได้เราจะปิดเกมเองครับโดยเลนโดครับจังหวะนี้ยิงเสาแรกครับ ไอเดซอนคิดว่าเลนโดจะยิงเสาไกลครับแต่ไม่ครับยิงเสาแรกครับ มาดูกันว่าเซบีย่าจะยันแมนซิตี้ได้หรือเปล่าครับตอนนี้นำอยู่เพียงแค่2ประตูเท่านั้น โอกาสเปิดทั้ง สองฝั่งนะครับตอนนี้มาแล้วครับสวนโดยแมนซิตี้ เลนโดไม่รีบแล้วครับจ่ายคืนหลังก่อน ครับเจ้านี้ช่องไม่ถึงครับ น้ำหนักบอลเบาไปหน่อยเอาละครับฮาลันจ่ายไปที่ฟิลโฟเดน เหมือนจะเลี้ยงรอแล้วโดน มาเซาสกัดไปได้ โอ้โหสวยครับจังหวะนี้ ปาปูโกเมสจ่ายแทงมาเจ้านี้มีเพื่อนไหม เลนโดวิ่งเข้ามา เลนโดจ่ายเข้ากลางมาติดวอลเกอร์ จ่ายคืนมาก่อนให้ที่ จอร์ดัน ติดโรดี้ครับโอ้โห เจ้านี้ครับฮาลันจะสวนใช้ความเร็วที่มีกระชากโอ้โหกระชากหายไปเลยครับเฮ้ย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 สกัดมาหน่อยไม่อยู่แล้ว ฮาลันยิงติดบูโน่โอ้โหบูโน่ออกมาปิด ช่องดีมากครับ ดีมากครับตอนนี้เรนโดจะสวน เรนโดจะสวนรอเพื่อนแล้วครับเรนโด ฟิลเดนไหลมาที่คิมดิบรอย คิมดิบรอยให้ฮาลันฮาลันซัดเต็มข้อบูโน่เซฟไปได้ครับ มาเลยบอกรีบเอาบอลมาเลยครับ เรนโดต้องวิ่งลงมาช่วยเพื่อนก่อนครับ เปิดมาจะให้เดบรอย เรนโดได้บอล เรนโดได้บอล เรนโดยังไงจะเสียบหลบไปได้ อาเก้ยังไง พอดีโอกัมโปส โอ้โหไม่เข้าใจกันครับโอ้โห เรนโดไม่ทันแล้วครับต้องคืนหลังก่อน เรนโดเริ่มหมดแล้วครับ ใช้ความเร็วจังหวะนี้ อาคุณย่ายังไงอาคุณย่าไหลขึ้นมา เปิดไหลเข้ามาใช้ โคโรนาโดนสกัดมาโดยอาเก้เอาละครับจังหวะนี้เบนาโด ไหลให้มาที่ฮาลันฮาลันโอ้โหบอลย้อนหลังไปติดมาเซาครับ เอนิซิลี่ให้มาที่โคโรนา ปาปูโกเมสให้ไปที่เอนิซิลี่ไหลมาที่เจซุสนาบัสเจซุสนาบัสเปิดมาติดลาป็อกครับได้เป็นเตะมุม แล้วก็มีรายงานการเปลี่ยนตัวครับโอ้ถอดฟิเดลเลียนโดออกเลยครับจะส่งลาฟาเมียลงมาครับ โค้ชตัดสินใจเปลี่ยนเลียนโดออกมาเลยครับและส่งลาฟาเมียลงมาแทนนะครับเนื่องจากพลังงานเริ่มหมดแล้วครับจบเกมครับแมนซิตี้แพ้กับเซบีย่าไป1-3นะครับผู้ทำประตูหลังจากนั้นเป็นปาปูโกเมสครับในนาทีที่82แล้วก็เรียมาเลสในนาทีที่89นะครับ โอ้โหผู้ช่วยโค้ชออกมาตบมือครับ
That was quite a display you put on.
ทำได้ดีมาก โค้ชชมเลยว่าเราทำผลงานได้ดีครับ
Now they want to talk to you.
อ๋อโค้ชบอกว่าใช้เราไปสัมภาษณ์ครับ โอเคเรามาสัมภาษณ์ครับ ร่วมกับโค้ช ก่อนจากกันครับเรามาดูข่าวสารกันก่อนนะครับเรนโดครับเดบิวต์นัดแรกให้กับเซบีย่าครับ ศึก UCL ซึ่งเราถล่มแมนซิตี้ไป3-1นะครับ ได้สัมภาษณ์ออกสื่อด้วย แล้วก็ ศึกต่อไปครับศึกยูโรป้าลีกนะครับ เป็นอาร์เซนอลจะเจอกับ PSV ไฮโอเฟนนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์ FIFA 23 Player Career Mode สนุกกันไหมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ FIFA 23 Player Career Mode ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน part ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะ